ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาเริ่มต้นสระตัวใหม่กันอีกแล้วค่ะ สระในวันนี้นี่นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยที่เรากำลังจะเรียนสระประสมค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มของสระเกิน เอ เป็นสระอะไรนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนสระอะไร เดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณครูเนี่ยมีคำถามอะไรเอ่ย มาฝากเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆนั้นลองทายนะคะว่าอะไรเอ่ยจุดๆๆแล้วเราลองเดาดูนะคะว่าคำที่เป็นคำทายจากคำถามอะไรเอ่ยนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประกอบไปด้วยสระอะไรประสมด้วยสระอะไรนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมอะไรเอ่ยกันเลยค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรกมีอยู่ว่า สัตว์น้อยตัวนี้มันมีสี่ขา ต้วมเตี้ยมไปมา หลังคามุงกระเบื้อง เด็กๆลองทายสิคะว่ามันคือสัตว์อะไร ลองคิดสิ อ่า นึกออกหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ เต่านั่นเองค่ะ สัตว์น้อยตัวนี้นะคะ มันมีสี่ขาค่ะ ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมไปมา หลังคามุงกระเบื้องก็คือกระดองของมันนั่นเองนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือเต่าค่ะ อ่า เด็กๆเก่งมากเลย มาคำถามข้อที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คำถามข้อที่สองค่ะ ตั้งไว้ข้างทาง ส่องสว่างมาไกล จำเป็นต้องใช้เพราะความมืดมิด เอ๊ะ อะไรนะ ที่อยู่ข้างทาง แล้วก็ส่องสว่างด้วย เวลาที่มืดเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้ค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่า มันคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ โอ้โห หลายคนคิดได้เก่งมากๆเลย นั่นก็คือเสาไฟนั่นเองค่ะ อ้าว เสาไฟนะ สอเอาเสา ฟอไอไฟ เสาไฟค่ะ คำถามข้อที่สามแล้วนะคะ อ่า ใครตอบถูกสองข้อแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ คำถามข้อที่สามค่ะ ตระหง่านเสียดฟ้า ทาราไหลผ่าน สูงใหญ่กว่าบ้าน ป่าเขียวชะอุ่ม เอ๊ะ มันคืออะไรกันนะ เด็กๆลองทายสิคะ ตระหง่านเสียดฟ้าแสดงว่ามันสูงมากๆเลย สูงแบบ โอ้โห เสียดท้องฟ้าหมายถึงว่าเฉียดกับท้องฟ้าเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมีทาราไหลผ่าน ทาราก็คือแม่น้ำนั่นเองนะคะ ไหลผ่านมาด้วยนะ แล้วก็สูงใหญ่กว่าบ้านแน่นอน ถ้ามันเสียดฟ้านี่ต้องสูงใหญ่กว่าบ้านแน่ๆนะคะ แถมที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นป่าเขียวชอุ่มอยู่ในนั้นด้วย เด็กๆลองทายสิคะว่านั่นคืออะไร เก่งมากค่ะ ภูเขาค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลย พออูภู ขอเอาเขา ภูเขาค่ะ อ้าว เด็กๆคะ สังเกตไหมคะว่าสามคำถามที่ผ่านมาเป็นคำศัพท์ที่ประสมด้วยสระอะไรเยอะที่สุดเลยคะ เราทวนคำถามแรกกันก่อนนะ คำถามแรกก็คืออะไรคะ สัตว์น้อยใช่ไหม คำตอบก็คือเต่าใช่ไหมคะ ตอเอาเต่าไม้เอก เต่า อ่า มาแล้วหนึ่งนะ ต่อไปข้อที่สองคุณครูเฉลยว่าเสาไฟใช่ไหมคะ สอเอาเสา ฟอไอไฟ เสาไฟ อ่า คำถามข้อที่สามข้อสุดท้ายคำตอบก็คือ ภูเขาใช่ไหมคะ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา เด็กๆคะ หลายคนทายถูกแล้วค่ะ เพราะว่าเสียงที่เปล่งออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะประสมด้วยสระ สระ สระเอาค่ะ เก่งมากๆเลย สระเอานะคะ ซึ่งคุณครูบอกไปแล้วว่าสระเอานั้นเนี่ยเป็นกลุ่มสระเกินนะคะ แล้วก็เป็นสระประสมด้วย เอ๊ะ แต่ประสมกับสระอะไรกับสระอะไร เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกับสระเอากันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสระเอากันค่ะ เด็กๆเห็นหน้าตาของสระเอาแล้วนะคะ สระเอาอ่านออกเสียงว่าเอา เอา เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ สระเอาเป็นกลุ่มสระเกินเสียงสั้นค่ะ สระเอาประกอบด้วยสระเอและสระอานะคะ พยัญชนะต้นจะวางอยู่ตรงกลางระหว่างสระเอแล้วก็สระอาค่ะ เวลาที่เราออกเสียงรวมกันนะคะ A R A R เอา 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 มันก็จะกลายเป็นเอานะคะ อย่าลืมนะว่าพยัญชนะจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองสระนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระเอากันค่ะ กอ เอา เกา เห็นไหมคะ เรานำพยัญชนะต้นมาวางไว้ตรงกลางนะคะ ระหว่างสระเอแล้วก็สระอา เวลาที่เราออกเสียงก็ต้องออกเสียงเป็นสระเอานะคะ กอเอาเกาค่ะ ขอ เอา เขา งอ เอา เงา ตอ เอา เตา รอ เอา เรา หอ เอา เหา ถอ เอา เถา เรามาดูภาพนี้กันค่ะ ภาพนี้ก็คือเตาไฟค่ะ อ่านว่า ตอ เอา เตา ฟอ ไอ ไฟ เตา ไฟ เด็กคนนี้นะคะ เขามีสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่บนหัวค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่ไม่ชอบสระผมนะคะ เลยมีตัวอะไรขึ้นบนหัวคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กคนนี้มีเหาค่ะ มออีมี หอเอาเหา มีเหา ภาพนี้ค่ะ เกาขา กอเอาเกา ขออาขา เกาขา ภาพนี้เด็กๆรู้จักกันดีนั่นก็คือ ภูเขาค่ะ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา ต่อมาค่ะ อันนี้คือเรือสำเภานะคะ สออำสำ พอเอาเภา สำเภา เดี๋ยวเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระเอาเพิ่มเติมกันค่ะ กอเอาเกา ตอเอาเตา บอเอาเบา ดอเอาเดา จอเอาเจ้า นอเอาเนา งอเอาเงา รอเอาเรา มอเอาเมา ทอเอาเทา สอเอาเสา หอเอาเหา ขอเอาเขา ถอเอาเถา ฉอเอาเฉา สอเอาเสา ฟอไอไฟ เสาไฟ ดออูดู ตอเอาเตา ดูเตา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา มออีมี งอเอาเงา มีเงา เด็กๆลองฝึกอ่านดูนะคะ ต่อมาเรามาเล่นเกมกันค่ะ เราลองมารวมคำให้ได้ความหมายกันนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คุณครูจะมีภาพให้นะคะ และก็จะมีคำที่กำหนดมาให้ด้วย ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำนะคะที่คุณครูกำหนดให้มารวมเป็นคำให้ได้ความหมายตามรูปภาพค่ะ เด็กๆว่าในภาพนี้นะคะ คือภาพอะไรคะ เด็กๆจะเลือกคำไหนดีคะ ให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เก่งมากค่ะ มี เหา มออีมี หอเอาเหา มีเหา เก่งมากค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ เขากำลังนำฟืนขึ้นมานะคะ เผาเป็นไฟนะคะ เผาไฟค่ะ เลือกคำไหนดีคะเด็กๆ ให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เก่งมากค่ะ เผา ผอเอา เผา ฟอไอ ไฟ เผา ไฟ เก่งมากค่ะ ภาพนี้ค่ะ มาแล้วคำที่คุณครูกำหนดให้ คุณครูให้เวลาคิด ห้า วินาทีค่ะ เยี่ยมยอดเลยค่ะ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา เก่งมากๆค่ะ ภาพต่อมาค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือ อะไรนะ เด็กๆลองเลือกคำจากที่คุณครูกำหนดให้ไว้นะคะ ให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เก่งมากค่ะ สออำสำ พอเอาเผา สำเภาค่ะ เยี่ยมยอดเลยค่ะ ภาพนี้เขากำลังทำอะไรคะ เด็กๆจะเลือกคำไหนดีนะ เก่งมากค่ะ กอเอาเกา ขออาขา เกาขา ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการทำความรู้จักกับสระเอานะคะ เด็กๆคะสระเอานะคะ ก็เขียนง่ายมากๆเลย เพราะว่าเป็นสระที่ผสมด้วยสระเอกับสระอา และพี่พยัญชนะก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ ดังนั้นเวลาที่เจอคำไหนนะคะที่เป็นแบบนี้นี่เราสามารถสะกดได้เลยนะว่ามันคือสระเอานะคะอ่ะเด็กๆลองฝึกอ่านด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมฝึกเขียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ